ก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันต่อเลยนะครับจากเทือกเขาแถวอุทัยใช่ไหมครับ
ใช
เดี๋ยว่พาไปดูริมชายแดนกันหน่อยอย่างที่จังหวัดตากตอนนี้ช่วงนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปสัมผัสความเย็นที่ในพื้นที่แล้วนะครับหลายๆคนก็ไปเที่ยวชมเส้นทางสายดอกไม้ในพื้นที่อำเภอพบพระนะครับคือเขาบอกว่าตอนนี้คนไปดูพวกดอกไม้เมืองหนาวเนี่ยคึกคักทีเดียวนะครับซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากเนี่ยรวมถึงอำเภอพบพระเองก็ถือโอกาสนี้แหละครับเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมงานเทศกาลปีใหม่ม้งประจำปี
ครับ
2568 กันนะครับซึ่งเขาจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 ธันวาคมไปจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 นี้ครับ ไปดูงานกันหน่อยนะครับสำหรับปีนี้งานเทศกาลปีใหม่ม้งนะครับหรือว่างานม้งโลกนะครับจะจัดขึ้นที่เกาะกลางน้ำกม 44 ตำบลคีรีขออภัยครับตำบลคีรีราชนะครับอำเภอพบพระจังหวัดตากคือเขาจัดกันยาวๆ7วัน7คืนทีเดียวครับภายในงานเนี่ยก็จะมีประชาชนชาวม้งนะครับเขาจะแต่งชุดชนเผ่าไปเที่ยวงานกันเป็นจำนวนมากแล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถร่วมสวมใส่ชุดม้งไปเที่ยวชมงานได้ด้วยเช่นกันเพื่อร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็สนุกสนานไปกับกิจกรรมต่างๆภายในงานนะครับโดยเฉพาะการแสดงโยนลูกช่วงและก็เพลงปีใหม่ม้งนะครับในการแสดงวิถีวัฒนธรรมนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังสามารถเดินทางไปเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆได้ในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นสวนดอกไม้โมริยาหรือว่าไร่อุ่นรักนะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอย่างอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญสวนดอกไม้สวนผลไม้ไร่คงคุ้มภัยไร่ปฐมเพชรไร่เตยาวันนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกันไปยังงานปีใหม่ม้งได้ทั้งหมดเลยครับ
อืม
ก็ขออนุญาตเชิญชวนคุณผู้ชมแล้วก็นักท่องเที่ยวเลยนะครับให้ไปร่วมงานปีใหม่เทศกาลปีใหม่ม้งนะครับในวันที่ 30 ธันวาคมนี้จนถึงวันที่ 5 มกราคมปีหน้าถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 055-514-341 อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ 055-541-341 ขอไปนะครับ 055-514-341 นะครับหรือว่าจะ inbox ไปทางเพจของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากททท.สำนักงานตากก็ได้เช่นเดียวกันครับ